นี่น้องๆหนอนเต็มต้นไม้เราเลยอะทำไงดี โอ้โหดูนี่คีบออกมาก็หลายตัวแล้วนะเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้ยเยอะแยะเลย โอ้มันบุกกินต้นไม้เราหมดเลยเดี๋ยวให้พี่วินคีบออกให้หมดเลยพี่วินคีบเลยเอาคีบเนี่ยโอ้โหเนี่ย3ตัวเลยน้องๆนั่นน่ะนี่
เขาเรียกว่าหนอนอะไรนะ
ไม่รู้หนอนอะไรหนอนกินใบไม้แหละธรรมดานี่ข้างหลังนี่โอ้ย เดี๋ยวให้พี่วินคีบให้หมดเลย โอ้โหมันมากินต้นไม้เราเกือบหมดเลย
ว่าทำไม
ใบ
คืนเดียวเนี่ย
ลอยหลอมเลยดู นี่เหลือแต่ก้านแล้วเนี่ย
คืนเดียวนะเนี่ยถ้ามาจากไหนกัน
มันกินต้นไม้หมดเลยอ่ะโอ้โหมาเร็วจังมันเกิดเร็วมากเลยนะ ดูเหลือแต่ตอเลย
ใช่ไหมพี่วิน
โอ้โห ไม่ใช่ลูกอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
กินฟาง นี่ตัวนี้ตัวนี้ง่ายนี่ตัวนี้ง่าย
นี่ นี่นี่
โอ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวหมุนดีกว่าหมุนเดี๋ยวพ่อหมุนให้เอานี่ได้คีบง่ายๆเอาเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยเต็มเลย
ไหนดู จีเมะโจได เป็นไงหนอนชาเขียวไหมมันไม่ได้ต้นชาเขียวนะเนี่ย โอ้เต็มหมดเลยโอ้นี่2ตัวเลยนี่2ตัวเลยนี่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  เฮ้ย น่ารักเชียวตัวสีเขียวด้วย โอ
พาไปปล่อย้ต่อไหมเดี๋ยวพาไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปปล่อยฝั่งนู้นนะไปกินต้นไม้ฝั่งนู้นนู่น
คีบออกบ้างไหมน่ะ ฮะ
อะไรอะอะไรออกอะไส้เหรอไส้
ขี้ไหมอ่ะขี้มันออกมาอืม
โอ้ อะ
ขี้มันก็เหมือนขี้ระเบิดเลย
ใช่
อ่ะ
เขียวเลยมันกินใบไม้
คีบเลย โอ้โห โอ๊ยไส้ไหลแล้ววินบีบเบาๆ เข้าตานะ นี่นี่นี่โอ้โหตัวนี้ตัวสีเขียวอ่อนเลย
ตัวนี้รู้
ตัวใสเจ๋โอ้ยตรงนี้2ตัวว้าย โอ้ย
ว้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอา
คืออะไรแล้ว
โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยน้องเปากินไหมโอ้ยมันโดนมือพ่อแล้วโอ้ยร่วงแล้ว
อังเปาไม่ไป
โอ้ นี่ไม่รู้มีอีกไหมนะต้นอื่นน่ะนี่แต่ต้นนี้เต็มไปหมดเลยนี่ข้างบนนี้ก็มีวินนี่นี่นี่
เดินจุ่มข้างล่างก่อน
มันเหนียวมากเลยนะดูดิมันเกาะเหนียวหนึบเลยอ่ะ เฮ้ยบุกต้นไม้เรา ได้ยังไงอย่างนี้เราต้องคีบออกให้หมดนะ นี่ต้องคอยมาดูบ่อยๆนะถ้าอย่างเงี้ย
นี่ตัวนี้เนียน
ใช่เนียนเลย
นี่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 
ตัวนี้เนียนเลย
เนี่ย
เนียนมาก
อ่ะ หมดยัง
ยะ
น่าจะหมดแล้วนะ
เขียวเลยนี่ไง
นี่
นี่ไง
พ่อนี่นี่
นี่
โอ้ย
นี่นู่นนู่นนู่น
นี่นี่นี่ นี่
ตรงนี้เต็มเลย
นี่3ตัว
โอ้ย
โอ้ย โอ้
อืมติ๊กติ๊กติ๊กเลย
ไหนน้องเปาไปไหนแล้ว
อังเปากลัวอังเปาไม่มา
เปากลัวหนอนเหรอ
โอ้
โอ้
โอ้ยเพียบเลยเอานี่อีก2 ตัวเอ้้ยมากินต้นไม้เราต้องเอามันออก
โอ เต็มหมดเลย
เออ
นี่เลยพอนี่ตัวนึง
นี่บนยอดเลย
แอบอยู่แอบ
เนียนเชียวตัวนี้ เนียนเนียน เนี่ยดูนี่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 
โอ้
นี่นี่นี่ โหมันเยอะจัง
กี่ตัวแล้วเนี่ย
ขนลุก
ว่ามา
ขนลุกเลย โอ้
มีอีกไหม
มีอีกไหม
น้องวินเนาะ
อ๋อน่าจะหมดแล้วนะ
หมุนหมุนหมุนอีกวินหมุน
น่าจะหมดแล้วนะนี่น่าจะหมดแล้วไม่น่าจะมีแล้ว
ดู
ดูใบที่มันแบบว่าโดนกินนี่ต้นนี้หมดต้นนี้หมดต้นนี้หมด
เกือบหมดเลยอ่ะกินอ่ะ
โอ้โหดูดิเดี๋ยวใบเราล่อยหล่อมากเลยดูเหลือแค่เนี้ย่
ใช
นี่ให้ดู ในถังโอ้โห
ระวังขาวิน
บะหมี่เขียว ใครจะกินบ้างบะหมี่เขียวเดี๋ยวไปลวกให้โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวเยอะเกิน
มีอีกไหม
มีหอยทากด้วย
โอ้โห
หอยทาก
โอ้ยสุดยอดเลย อ่ะน่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าน่าจะหมดแล้ว
พายปล่อยกันที่ไหนมาวินถือพายปล่อยเร็ว
โอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยฝั่งนู้นไป
มาวิน
โอ้ยดูดิน้องๆนี่เทลองเทออกมาดูนะโอ้โหกี่ตัวได้นับดิวินนับนี้กี่ตัวเนี่ย
ตัวนี้
ไม่นับ
ว่าเป็น20 ได้อ่ะ
โอ้โห
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 11 12 13 4ไม่6 7 28ตัว
28 ตัวโอ้ยต้นไม้เล็กแค่เนี้ยมันอยู่28ตัว
โอ้โห
โอ้โห นี่ถ้าต้นใหญ่ไม่อยู่เป็นพันเลยเหรอเนี่ย โอ้สุดยอดเลยเอาคีบกลับเอาไปทิ้งเอาไป
ดูเยอะหมดเลยอ่ะ หนูไปต้มกินไหม
วินกินไหมเนี่ย
ได้เลยน่ะ
เนี่ยเขาเหยาะซอสหน่อยนะอร่อยเลย
ได้เลยเมนู
เอ้ยอ่ะไม่มีคีบอ่ะคีบใส่เลย
ไปทิ้งที่ไหนเนี่ย
อุ้ยเยอะมากเลยนี่เราไปทิ้งฝั่งนู้นนะ
ไปกินฝั่งนู้นต่อใช่ไหม
ให้มันไปอยู่ฝั่งนู้นอย่ามาอยู่ฝั่งนี้ โอ้ยต้องไปดูคอยดูต้นอื่นแล้วเนี่ยว่ามันไปกินอีกไหมเนี่ย ต้นภูด่างเรามันกินไหมไม่รู้นะอ่ะไป
ไม่น่าถ้ากินใบเกลี้ยงแบบนี้เนี่ย
ดูดิน้องๆเยอะแยะเลย เต็มไปหมดเลย อ่ะนี่ต้นนี้เราน่าจะไม่มีนะมันกินต้นนี้
ไม่มี
ไปเอาไปทิ้งนี่ทิ้งนอกเลยต้นข้างนอกก็ป่าเต็มเลย
เดี๋ยวหมดเลย
ข้างนอกก็ป่าเต็มเลยมันไม่อยู่มาอยู่ในบ้าน
30 ตัว
เดี๋ยวเราปล่อยตรงนี้เลยเนี่ยให้เขาอยู่บนต้นไม้นี้เลยเนาะ อ่ะเนี่ยอยู่เลยเนี่ย
นี่ต่อ
กินเลยเต็มที่ เต็มที่เลย กินได้เลย <laughs> โอเค bye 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 ไม่ต้องมาไม่ต้องเข้าบ้านนะโอเค
บ๊ายบายแล้วเหรอ